สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันกับข่าวเด่น ประเด็นน่าติดตาม รอบรั้วชาวม่วงขาว โรงเรียนขุนยวมกันนะครับ โดยมีผมเด็กชายวรภาสแซ่หวาง
หนูเด็กหญิงอาริยาคำเขียวเป็นผู้รายงานข่าวในวันนี้ค่ะ
เป็นผู้รายงานข่าวในวันนี้ครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารคณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนขุนยวมได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรมมากมายดังนี้ครับ
เวลา เก้านาฬิกา ผู้บริหารคณะครู บุคลากร และนักเรียนพร้อมกันหน้าบริเวณพิธี ณ ลานกิจกรรม โรงเรียนขุนยวม จากนั้นประธานในพิธีเดินทางมาถึงในบริเวณพิธี คุณรวินนิภา ชัยเทพ ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมถวายพานพุ่มดอกมะลิ
ประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง นางประภาพร จันทประยูร ประธานในพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ จากนั้นก็เป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนยากจน มีผลการเรียนดี มีความขยันอดทน และมีความเสียสละเพื่อส่วนรวม
เวลา สิบนาฬิกา นายนิกร สุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง ถวายพานพุ่มดอกมะลิ และลงนามถวายพระพร
จากนั้นตัวแทนนักเรียนทุกชั้นถวายพานพุ่มดอกมะลิ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ วงดุริยางค์ บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนรำถวายพระพรมอบเกียรติบัตรการแข่งขันวิชาการของนักเรียน และนักเรียนลงนามถวายพระพรสำนึกในพระ พระพระมหากรุณาธิคุณ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม การรายงานข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วชาวม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมกันนะคะ
และสามารถทำสามารถให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการ กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารกิจกรรมต่างๆ และสาระน่ารู้จากพวกเราโรงเรียนขุนยวม แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ